นักเรียนทราบหรือไม่ว่า นาฏยศัพท์กับภาษาท่าหมายถึงอะไร และมีความสำคัญอย่างไรกับโขนละคร ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นาฏยศัพท์และภาษาท่านั้น คุณครูมีบททดสอบก่อนเรียน โดยการชมวิดีทัศน์ต่อไปนี้ แล้วมาตอบคำถามหลังการรับชมกันครับ
ช้าก่อนขอรับหม่อมแม่
หนัก
นี่นี่นี่
เห็นเหนื่อย
มีคนมา มีคนมา
อะไร
มีคนมานี่
ใคร
หม่อมแม่
ไหน ไม่ใช่หม่อมแม่
อ้าวใครอะ
หม่อมป้า
หม่อมป้าได้ไงหม่อมแม่
หม่อม
ก็แกไม่ฟังคนหรือพาเขาเรียกไปไหนมาจ๊ะป้าจ๋าเนี่ย
เออ
เออเออจริงนี่หม่อมแม่พี่ลากวน
เออ
เหรอ
เออ
นี่จะไปจะมาหม่อมแม่เชิญหม่อมแม่ไปชั่งตาชั่งน้ำหนักเสียก่อนขอรับ
อะไรกันอีกละจ๊ะ ท่านนายทวารระบาล
อืมเรียกชัดนายทวารบาน
ทวารบาล ทวารบาลเลยแก น่าเกลียด
ทำไมมันน่าเกลียดตรงไหน
แกบานแค่ไปคนเดียวนะฉันไม่บานด้วยกับแกแล้วนะ
เอ้า เอาเอาทวาทวารบาลจะหม่อมแม่อะ
โถหม่อมแม่เจ้าขา
ก็เมื่อฉันผ่านออกมาก็ช่างครั้งหนึ่งแล้ว
เออ
ทำไมต้องช่างอีกละจ๊ะ
มันเป็นกฎเจ้าค่ะหม่อมแม่เจ้าขา
อืม
อืม
ใช่
ใครจะไปใครจะมาก็ต้องขึ้นช่าง
ใช่
นี่ขนาดเขาจะเข้าโรงละครเนี่ยเขายังมีเครื่องสแกนเลย
ถูกต้อง
เขาต้องตรวจเห็นไหมล่ะหมอแม่
ตรวจเจ้าค่ะ
อืม
โถ ฉันก็มีแต่กระออมน้ำเท่านั้นแหละท่านนายประตู น้ำหนักจะเพิ่มกันอีกเท่าไหร่กัน
ก็นั่นนะเทียงก็ต้องชั่ง
ไม่ต้องชั่งหรอกนะคะ เสียเวลาเปล่าๆเชื่อฉันเถอะจ้า
ที่แรกหม่อมแม่ออกไป
เดี๋ยว
แต่ตัวเปล่าฮะ
อะไร
เอาก็โขนมันต้องพากอ่ะ
พูดเถอะ
ฮะ
พูดเถอะ
ถ้าภาคลำบากนักพูดเถอะ
เราเราพากได้
พูด รู้แล้วเขารู้กันหมดแล้วพูดเถอะ
ฮะ หม่อมแม่เฮ้ยน่าติด หม่อมแม่ออกไปทีแรกตัวเปล่าๆขาเข้ามาพกนู่นพกนี่ไปเอาอะไรแต่อะไรมาจากนอกเมืองพวกอีฉันก็ต้องตรวจต้องชั่งน้ำหนัก ทำสถิติไว้เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะเพราะฉะนั้นเชิญหม่อมแม่ขึ้นตาชั่งเลยเจ้าค่ะ
โธ่ จะต้องชั่งทำไมกัน
โอ้โหโอ้โห เป็นยังไง
ฉิวฉิวฉิวไม่ช่างใช่ไหม ดื้อหรือขัดคำสั่งนายทวารยังไม่กระทืบเลย
เปล่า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 
จะเยื้อทำไมหรอ
เปล่า ฉันไม่ได้ขัดคำสั่ง ฉันจะขึ้นชั่งเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้งั้นเชิญหม่อมแม่เลยเจ้าค่ะ
นั่นแหละให้ว่าง่ายๆอ่ะ
ตาช่าง
ตรวจสอบความเรียบร้อย
มา
ปกตินี่หม่อมแม่ขีดไหนนะ
น้ำหนัก
แปดร้อย
แปดร้อย
ตัวเล็กๆเออ
มาก
น้ำหนักยักษ์
ไม่ รวมน้ำหนัก หนุมา
นี่แปดร้อยอยู่นี้ขึ้นมานี่พันหนึ่ง
ชัย คันช่างใหญ่
นู่น น้ำหนักมากอันนี้น้ำหนักน้อย่
หักหล นไม่ทน ทาน
เรียบร้อยนะ
แปดร้อยแปดร้อย
โซ่โซ่เรียบร้อยดี
อ่าอ่า เอายางเอายางไปประคองมาแม่เข้ามาให้ดีๆถ้าเงอะงะเงอะงะถือน้ำมา
เชิญเลยเจ้าค่ะหม่อมแม่ อืม เชิญเจ้าค่ะ
อ่ะนี่แหละมาตรฐานอยู่ตรงนี้ พอข้าออกไปแปดร้อย
นั่งเลยเจ้าค่ะหม่อมแม่
ใช่
โอ้ย ตาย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 
ไปไป
โอ้โห หมอแม่ หยุดเลย โอ้โห
หักได้ยังไง
โอ้โห ตาช่าง หัก
หัก
ค้นเลยขอค้นเลย
แปลกใจ
แปลกใจ
เข้าไปเข้าไปค้น
คุณพระช่วย
ลำดับต่อไปครูให้นักเรียนจดบันทึกความรู้สึกและสิ่งที่พบเห็นในวิดีทัศน์เมื่อสักครู่ โดยบันทึกพอสังเขปใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ วินาที พร้อมกันหรือยังครับเด็กๆ เมื่อพร้อมแล้วเราไปจดบันทึกกันเลย หมดเวลาแล้วนะครับเด็กๆ ต่อไปเป็นการเข้าสู่วิดีทัศน์การเรียนรู้นาฏยศัพท์และภาษาท่า ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งตาดู ตั้งหูฟัง ตั้งใจจริง ตั้งใจรับข่าวสารจากวิดีทัศน์ที่ครูนำมานะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
นาฏยศัพท์และภาษาท่า นาฏยศัพท์และภาษาท่าคืออะไรเอ่ย แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับโขนละครนะ นาฏยศัพท์ คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำ และเป็นพื้นฐานในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร มาดูส่วนมือกันก่อนดีกว่า มือมีสองลักษณะคือการตั้งวงและการจีบ การตั้งวง นิ้วทั้งสี่ ยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือ หักเข้าหาฝ่ามือ หักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ไปที่หลังแขน การตั้งวงมีระดับต่างๆ ดังนี้ ตั้งวงบน ปลายนิ้วอยู่ระดับหางคิ้ว ตั้งวงกลาง ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ ตั้งวงล่าง มืออยู่ระดับหัวเข็มขัด การจีบ ใช้นิ้วหัวแม่มือ จรดไปที่ข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกเป็นรูปพัด หักข้อมือเข้าหาท้องแขน การจีบมีลักษณะดังนี้ จีบคว่ำ คว่ำมือลง จีบหงาย หงายมือขึ้น จีบส่งหลัง นำมือส่งไปด้านหลัง จีบปรกข้าง นำมือจีบเข้าหาหางคิ้ว จีบปรกหน้า มือจีบเข้าหาหน้า จีบพิเศษ คือจีบล่อแก้ว ใช้นิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือจรดกันเป็นวง นิ้วที่เหลือกรีดออก จีบล่อแก้ว สามารถหักข้อมือออกหรือหักข้อมือเข้าก็ได้ มาดูส่วนของเท้ากันบ้างดีกว่า เหลื่อมเท้า ยืนเท้าชิดติดกัน นำเท้าข้างใดข้างหนึ่งเหลื่อมออกมาด้านหน้า ประเท้า เปิดปลายเท้าขึ้น ส้นเท้ายังคงติดพื้นอยู่ และใช้จมูกเท้าตบพื้นเบาๆ ยกเท้า ยกเท้าขึ้นด้านหน้า ก้าวเท้า ก้าวเท้าไปด้านหน้า ให้ส้นเท้าถึงพื้นก่อน ปลดส้นเท้าด้านหลังขึ้น ซอยเท้า ยืนเท้าชิดติดกัน ยกส้นเท้าทั้งสองขึ้น ใช้ปลายเท้า ย่ำเท้าแบบทีๆ ลองมาดูภาษาท่ากันบ้างดีกว่า ภาษาท่าคือภาษาทางนาฏศิลป์ โดยเคลื่อนไหวร่างกายแสดงออกเป็นท่าทาง ใช้สื่อสารระหว่างผู้แสดงกับผู้แสดง หรือผู้แสดงกับผู้ชม ภาษาท่าใช้แทนคำพูด ตัวเรา มือซ้ายจีบหงายที่อก มือขวาเท้าสะเอว ตัวเราเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายจีบหงายเท่านั้นนะคะ เธอ มือข้างหนึ่ง เก็บนิ้วทั้งห้า ตะแคงมือระดับวงกลาง มืออีกข้างเท้าสะเอว ไป มือข้างหนึ่งจีบหงายระดับหน้าอก แล้ววาดออกตั้งวงกลาง มืออีกข้างเท้าสะเอว มา มือข้างหนึ่งตั้งวงกลาง แล้ววาดมือกลับเข้ามาเก็บนิ้วระดับหน้าอก มืออีกข้างเท้าสะเอว พวกเรา มือข้างหนึ่งคว่ำมือระดับเอว ม้วนมือเข้าหาลำตัว วาดมือออกไปด้านข้างลำตัว มืออีกข้างเท้าสะเอว สวยหล่อ มือข้างหนึ่งตั้งวงหงายฝ่ามือขึ้น อยู่ระดับหางคิ้ว มืออีกข้างตั้งวงส่งไปด้านหน้า ปลายนิ้วอยู่ระดับปาก รับ ขอ มือทั้งสองข้างตั้งวงหงายฝ่ามือขึ้น มือข้างหนึ่งอยู่ระดับคิ้ว มืออีกข้างเรียงมือลดระดับลงมาเล็กน้อย ปฏิเสธ มือข้างหนึ่งตั้งวงกลาง ส่ายปลายนิ้วมือเล็กน้อย มืออีกข้างเท้าสะเอว ตาย มือทั้งสองข้างคว่ำมือไขว้กันระดับหน้าท้อง แล้ววาดมือออกแขนตึงข้างลำตัว แบมือขนานกับพื้น ยิ่งใหญ่ส่งเสริม มือทั้งสองข้างตั้งวงกลาง แล้วช้อนมือ พลิกฝ่ามือหงายขึ้นระดับหางคิ้ว ภาษาท่าใช้แทนอารมณ์ เศร้า มือทั้งสองคว่ำมือไขว้กันที่หน้าขา ก้มหน้าเล็กน้อย ร้องไห้ มือซ้ายใช้นิ้วชี้เช็ดน้ำตาทั้งสองข้าง มือขวาจีบหงายระดับวงล่าง ร้องไห้ ต้องใช้มือซ้ายเช็ดน้ำตาเท่านั้นนะคะ กลัว มือทั้งสองกระดกนิ้วกลางขึ้นเล็กน้อย ประสานกันที่หน้าอก แล้วสั่นปลายมือเล็กน้อย รัก มือทั้งสองคว่ำมือไขว้กันที่หน้าอก อาย มือซ้าย ตั้งวงไว้ที่ข้างแก้ม มือขวาจีบส่งหลัง อายเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายตั้งวงไว้ที่ข้างแก้มเท่านั้นนะคะ ยิ้ม มือซ้ายจีบตะแคงมือ ให้จีบเข้าหาปาก มือขวาเท้าสะเอว ยิ้มเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายจีบตะแคงมือเท่านั้นนะคะ โกรธ มือข้างหนึ่งวางฝ่ามือไว้ที่หลังหู แล้วถูมือขึ้นลง ครั้งสุดท้ายกระชากมือลง มืออีกข้าง เท้าสะเอว ท่าที่ใช้มือซ้ายเท่านั้น คือ ตัวเรา ร้องไห้ อาย และยิ้ม เอ แล้วนาฏยศัพท์และภาษาท่าเกี่ยวข้องอะไรกับโขนละครเอ่ย ในการแสดงโขนละคร ตัวละครใช้ภาษาท่าในการสื่อสาร เรียกว่า รำใช้บทหรือรำตีบท บทโขนละครกล่าวว่าอย่างไร การรำก็จะรำตามความหมายของบทโขนละคร ถ้าทุกคนเข้าใจภาษาท่า ก็จะทราบได้ว่าตัวละครกล่าวว่าอะไรอยู่นั่นเอง และนาฏยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำ นำนาฏยศัพท์มาประกอบกัน จะได้เป็นภาษาท่าที่ใช้ในการแสดงโขนละครนั่นเอง เราลองมาทบทวนนาฏยศัพท์และภาษาท่ากันดีกว่า จำกันได้หรือเปล่า ลองตอบกันดูนะคะ นาฏยศัพท์ มือ ท่านี้ท่าอะไรเอ่ย ตั้งวงล่าง มาดูท่าต่อไปกันดีกว่า จีบส่งหลัง เท้า ท่านี้ท่าอะไรคะ ยกเท้า แล้วท่านี้ล่ะคะ ก้าวเท้า ไปดูภาษาท่ากันบ้างดีกว่า ใช้แทนคำพูด ท่าอะไรนะ เธอ และท่านี้คือท่า สวยหล่อ ใช้แทนอารมณ์ ท่าอะไรเอ่ย รัก และท่านี้คือ อาย เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบได้ทั้งหมดไหมเอ่ย ไม่ยากเกินความสามารถของเราใช่ไหมคะ อย่าลืม ฝึกนาฏยศัพท์และภาษาท่าที่เป็นพื้นฐานการแสดงโขนละครกันด้วยนะคะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีทัศน์นาฏยศัพท์และภาษาท่า เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ไม่ยากกันใช่ไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ทุกคนนะครับ เพียงเปิดใจลองศึกษากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ ลำดับต่อไปคุณครูให้นักเรียนเตรียมกระดาษเปล่าขึ้นมาหนึ่งแผ่น วาดรูปนาฏยศัพท์และภาษาท่าที่ตนเองชื่นชอบหนึ่งภาพ พร้อมอธิบายวิธีการปฏิบัติ ระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมเขียนชื่อกันด้วยนะครับ บทเรียนนาฏยศัพท์และภาษาท่าของคุณครูจบลงไปแล้ว นักเรียนต้องหมั่นทบทวนฝึกฝนเพื่อความแม่นยำของตนเองนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมดูแลตัวเอง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ออกนอกเคหสถานปิดแมสอยู่เสมอนะครับ ด้วยความหวังดีจากคุณครูเกรียงไกรบุญประเสริฐ และพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ